มะนาวที่บ้านเราปลูกเอง ฉันไม่มีหุ่นผู้ชายสักงานที่ฉันจะต้องทำในทุกๆวันหลังจากที่ฉันตื่นนอนแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันเสร็จแล้วฉันก็จะมานั่งทำงานที่โต๊ะทำงานโต๊ะนี้เลยนะคะทุกคนขึ้นชื่อว่าโต๊ะทำงานนะเนาะฉันก็จะใช้ระยะเวลาในแต่ละวันนะอยู่จุดนี้มากที่สุดและด้วยความที่ฉันอยู่จุดนี้มากที่สุดในแต่ละวันมันก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นอันนี้ก็จะเป็นงานแล้วก็เป้าหมายต่างๆที่ฉันจะต้องทำในแต่ละวันนะคะ คือวันนี้เท่าที่ฉัน list มาเมื่อคืนฉันจะต้องทำทั้งหมด7อย่างมีทั้งถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วก็ซ้อมเต้นเชื่อยังว่าวันนี้ทำไมถึงต้องใช้ชีวิตแบบ active คือด้วยความที่ช่วงนี้ฉันก็เล่นโซเชียลเนาะแล้วก็ไถไปเจอ feed ของ คนที่เขาประสบความสำเร็จฉันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาเก่งจังเขาประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้แล้วหรอคือฉันไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองนะแต่ฉันรู้สึกว่าเหมือนสิ่งนั้นอะมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันต้องใช้ชีวิตแบบ active คือฉันมี YouTube 1 ช่อง TikTok อีก2ช่องรวมทั้งหมด3ช่องทางฉันก็ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าต่อไปนี้ทุกอาทิตย์จะต้องลงคลิปให้ได้ทั้งหมด7วัน คือทุกช่องทางไม่ต้องลงคลิปทุกวันก็ได้แต่โดยรวมทั้งหมด3ช่องทางอะลงคลิปแล้วนะ7วันอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นตัวช่วยของเราในช่วงเช้านะคะเดี๋ยวเราจะกินน้ำมะนาวกันนี่จะเป็น มะนาวที่บ้านเราปลูกเองนะคะทุกคน เลิศเลิศ แล้วก็เก็บไปเลยเก็บสดจากต้น ไหนๆก็เดินมาเก็บมะนาวแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูสัตว์เลี้ยงที่พ่อกับแม่เราเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องวัวของเรา นี่มันมีอยู่2ตัวแล้วตัวเล็กมาเพิ่งออกได้2วันเองนอนอยู่กับแม่มัน ฉันกินน้ำมะนาวไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำผึ้งไม่ใส่สารให้ความหวานเลยนะคะทุกคนน้ำมะนาวเพียวๆกับน้ำเปล่าอุณหภูมิปกติ ฉันกินมาแบบนี้ประมาณ2เดือนแล้วแต่ฉันก็ยังไม่ชินกับรสชาติของมันอะรสชาติเปรี้ยวหยิ่ๆแต่ฉันรู้สึกว่ามันกินแล้วมันดีนะทุกวันฉันขับถ่ายทุกวันแล้วก็ผิวฉันอะค่อนข้างที่จะใสขึ้นนิดนึงแต่ฉันไม่ได้หวังเรื่องผิวใสหรอกนะแต่ก็กินให้แบบระบบข้างในมันดีแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวฉันก็จะมานั่งเขียนไอเดียนั่งเขียนสคริปต์อีกนิดนึงนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปกินข้าววันไหนก็ตามที่ฉันรู้ตัวว่าฉันจะต้องถ่ายคลิปและฉันก็จะต้องแต่งหน้าฉันก็จะมาร์กหน้าทั้งหมด2ครั้งเมื่อคืนมาร์กและ1ครั้งก็จะเป็น ของโรจูคิสส่วนตอนนี้ก็จะเป็นอันเนี้ย ลุคหน้าผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ผมมันอาจจะยุ่งๆนิดนึง เพราะไม่มีสเปรย์ล็อกนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็พยายามหนีบแล้ว มันก็ได้เท่านี้นะคะสองคลิปแรกที่เราจะถ่ายจอเจอยากถ่ายตรงนี้ แล้วด้วยความที่ตอนเนี้ยฉันได้ไฟอันนี้มาใหม่เธอ ไฟอันเนี้ยซื้อมาจากใน Shopee อ่ะคือตอนที่ซื้อมาตอนแรกใช่ไหมซื้อมา2อัน แล้วอันแรกเปิดอ่ะมันไม่ติด ฉันก็เลยส่งไปให้ทางร้านดู โดยการส่งไปให้ทางร้านอ่ะไม่มีคลิปตอนแกะพัสดุนะ แต่ฉันกดรับสินค้าไปแล้วใน Shopee คือแบบของมาถึงแล้วกดรับสินค้าเลยแต่ยังไม่ได้แกะอย่างเงี้ยฉันจะเป็นแบบ feel ประมาณนี้ แล้วพอแกะดู ก็ส่งข้อมูลอะไรไปให้ร้านว่าแบบมันเปิดไม่ติดอะไรอย่างนี้ วันต่อมาทางร้านก็ส่งมาให้เลย แล้วอีกวันต่อมาก็ถึงเลยเลิศทางร้านบริการดีมาก คือฉันอยากได้ไฟสีๆอ่ะให้มันอยู่ข้างหลัง แล้วไฟสีขาวอ่ะส่องมาตรงหน้าให้ฉันแบบโดดอ่ะ มันก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็มีไฟนี่ด้วย ฉันอยากให้มันเป็น feel แบบ bokeh อ่ะที่มันแบบ เนี่ยเหมือนไฟคริสต์มาสอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงทั้งหมดถ้าการเซตไฟมันไม่โอเค ก็เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอก เดี๋ยวแสงหมดเราก็จะรีบมาถ่ายรูปชุดของร้านกันนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเสื้อใหม่ของร้านเรานะคะ โดยปกติเวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นจอเจก็จะวางโทรศัพท์หรือไม่ทำอะไรเลยนะคะทุกคนจอเจก็จะมาแบบเนี่ยมาเดินดูทุ่งนาดูธรรมชาติอะไรอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นช่วงของการเกี่ยวข้าวแล้วทุกคนเขาก็เริ่มเกี่ยวข้าวไปหมดแล้ว คือด้วยความที่ทั้งวันน่ะเนาะบางวันจอเจก็ตัดคลิปทั้งวันบางวันก็ปักชุดทำชุดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยและช่วงเวลานี้มันเป็นแบบ ช่วงอากาศเย็นน่ะแล้วแบบ ธรรมชาติอ่ะมันดีมากมันช่วยฮีลใจทำให้เราหายเหนื่อยมากจริงๆฉันก็เลยแบบจะงดโซเชียลงดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาเดินดูพวกแบบชมนกชมนาชมอะไรอย่างนี้แหละถึงจะไม่มีอะไรให้ดูก็ตามนะคะทุกคน แล้วเราก็เดี๋ยวกลับบ้านไปเราก็ไปกินข้าวกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวไปทำงานต่อพวกเธอบางวันตรงเนี้ยพระอาทิตย์มันจะอยู่ตกตรงนี้พอดีอ่ะแล้วแสงมันจะลอดออกมามันสวยมากแต่วันนี้พระอาทิตย์หายไปไหนไม่รู้ไม่เห็นเลยคือพระอาทิตย์มันจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบมันจะเป็นดวงดวง วงกลมตรงนี้เลยอ่ะมันสวยแต่วันนี้ไม่เห็น กับข้าวเย็นนี้ก็จะเป็น ปลานึ่งนะคะทุกคนหอมมาก กินปลาหน่อยจะได้ฉลาดนะคะจอเจ
คลิปใน TikTok มันเพิ่งหมดวันนี้พรุ่งนี้ก็จะไม่มีคลิปลงนะคะที่เป็นแบบช่องเกี่ยวกับการเต้นจอเจก็เลยเดี๋ยวว่าจะต้องไปคิดท่าเต้นแล้วก็ซ้อมเต้นอีกนิดนึงก่อนที่จะเข้านอน เพื่อที่พรุ่งนี้ตอนเที่ยงจะได้ซ้อมแล้วก็อัดคลิปตอนเย็นจะได้อัพคลิปนะคะทุกคน
ตอนนี้จอเจก็ซ้อมเต้นเสร็จแล้วนะคะทุกคนมันยังไม่จบเพลงหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปต่อกันใหม่เพราะรู้สึกว่าวันนี้ร่างกายไม่ไหวแล้วร่างกายล้าแล้วเพราะตั้งแต่เช้าใช้พลังงานเยอะมากเธอถ่ายคลิปทำนู่นทำนี่แบบมันเยอะมากแต่ถามว่าวันนี้รู้สึกว่าชีวิต active ไหม active นะคือมันรับรู้ได้ว่าวันเนี้ยเรามีเป้าหมายและเราทำเป้าหมายมันอาจจะไม่ครบทั้งหมดทุกอย่างหรอกทุกคนแต่อย่างน้อยมันก็ทำสำเร็จไปได้เกินครึ่งอะแต่วันนี้ฉันโคตรภูมิใจกับตัวเองมากๆเพราะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแบบเยอะมากภายในวันเดียวอะ แล้วก็ทำได้สำเร็จเกือบ 100% แหละแต่โอเคไม่ 100% แต่อย่างน้อยมันก็สักประมาณ 80 ไม่ 80 90% เลยก่อนนอนเราก็จะกอดตัวเองแบบนี้แล้วก็ปลอบตัวเองแบบนี้อีกหนึ่งอย่างที่จอเจจะทำทุกวันเลยนั่นก็คือแบบพูดให้กำลังใจตัวเองแบบอย่างนี้จอเจพูดว่าจอเจแกเก่งมากนะวันนี้แกถ่ายคลิปแกทำนู่นทำนี่ภายใน1วันแกทำได้เยอะมากๆเพราะมันไม่มีกำลังใจไหนสำคัญหรือดีไปมากกว่ากำลังใจที่เรา
มอบให้ตัวเองนะคะทุกคน เพราะเราเป็นคนทำเองเราก็ต้องแบบให้กำลังใจตัวเองแบบฮีลใจตัวเองเยอะขึ้นมากๆเราเกิดมาคนเดียวเราก็ตายคนเดียวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วทุกคนเพราะเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยไปเริ่มต้นกันใหม่ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า ฝันดีครับ
มึงกูเปิดคลิปมาครึ่งชั่วโมงแล้ววะ นั่น